ในทะเลที่ลึกและมืดมิดแผ่กระจายไปด้วยความลึกลับและอันตรายมีเรื่องเล่าที่ถูกกระซิบผ่านรุ่นสู่รุ่นของชาวประมงในหมู่บ้านริมชายฝั่งกรีซตำนานเกี่ยวกับเทรเซอร์เมนต์ มนุษย์ทะเลผู้ทรงพลังที่มีเกล็ดทองคำปกคลุมทั่วทั้งร่าง พวกเขากล่าวว่าเกล็ดทองคำของเทรเซอร์เมนต์สะท้อนแสงอาทิตย์ และดวงจันทร์จนเกิดเป็นประกายระยิบระยับที่งดงามแต่เบื้องหลังความงดงามนี้ซ่อนอยู่ซึ่งความน่าสะพรึงเทรเซอร์เมนต์ไม่ใช่เพียงแค่มนุษย์ทะเลที่งดงามเท่านั้น มันคือผู้พิทักษ์แห่งสมบัติที่จมดิ่งอยู่ในซากเรืออับปางใต้ทะเลลึก ผู้กล้าหรือผู้ที่มีจิตใจโลภที่พยายามดำน้ำลงไปหาสมบัติต่างก็ต้องเผชิญกับโชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้พวกเขาเล่าว่าเมื่อสายตาของคุณพบกับเกล็ดทองคำที่ส่องแสงของมันคุณจะรู้สึกเหมือนถูกสะกดวิญญาณของคุณจะถูกดึงดูดเข้าสู่ความลึกอันไร้ที่สิ้นสุดและไม่มีใครเคยกลับมาขึ้นสู่ผิวน้ำได้อีกเลย เสียงเล่าขานยังบอกอีกว่าเทรเซอร์เมนต์ไม่ได้เป็นเพียงผู้พิทักษ์ที่เงียบงันมันรู้สึกได้ถึงการปรากฏตัวของผู้บุกรุก และจะเฝ้ามองจากเงามืดด้วยดวงตาที่เรืองแสงดั่งดวงดาวก่อนที่จะเคลื่อนเข้าหาอย่างเงียบกริบเพียงเสี้ยววินาทีเสียงคลื่นก็กลบเสียงหวีดร้องของผู้เคราะห์ร้ายเมื่อพวกเขาถูกลากลงสู่ท้องทะเล แม้ว่าความเชื่อนี้จะถูกเล่าขานมาอย่างยาวนานหลายคนยังคงยอมเสี่ยง ด้วยความหวังที่จะได้ครอบครองสมบัติ ที่เทรเซอร์เมนต์ปกป้องทว่าพวกเขาไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วสมบัตินั้นคือบททดสอบที่ไม่อาจผ่านได้มันคือการพิสูจน์ใจของมนุษย์ที่ละโมบว่าใครกันที่คู่ควรกับแสงทองอันล้ำค่า ดังนั้นเมื่อคุณยืนอยู่ริมฝั่งและมองเห็นเงาสะท้อนที่ระยิบระยับอยู่ใต้ผิวน้ำจงจำไว้ว่าบางสิ่งที่สวยงามอาจนำมาซึ่งภัยพิบัติที่คุณไม่อาจคาดคิดได้ เทรเซอร์เมนต์ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของความโลภและการหลงลืมสติสัมปชัญญะในสิ่งที่มีมูลค่าแม้ว่าจะมีความสวยงามและความเย้ายวนใจแต่การหลงใหลในสมบัติและสิ่งล่อใจอาจนำมาซึ่งผลร้ายชาวกรีกใช้เรื่องราวนี้เป็นคำเตือนถึงผู้ที่ถูกครอบงำด้วยความโลภหรือความหลงใหลในสิ่งล่อใจที่ดูสวยงามแต่เต็มไปด้วยอันตราย ในปัจจุบันเรื่องเล่าของเทรเซอร์เมนต์ยังคงได้รับการเล่าขานและปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยเพื่อสร้างความตื่นเต้นและให้เป็นบทเรียนสอนใจเกี่ยวกับความหลงผิดและการตัดสินใจที่ขาดการพิจารณา
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป